ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเองไอเกมเมอร์ตอนนี้ผมเล่นกับน้องเออนะครับ การยิงอะไรอะไอพวกเทเลทับบี้ที่มันเร็วมาก อันนี้ผมออกมาเล่นเองนะครับ เฮ้ยตัวอะไรอะ ผมเห็นแล้วนะครับ ว้าย โอ้ยไอ้ฆ่าไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้ ผมอยากให้คนเข้ามาเล่นเยอะๆนะครับ
เฮ้ย พี่ครับ
อะไรหรอ
ไฟจะเข้ามา
ไม่ได้ไฟนอนอยู่
น้องอีกคนนึงเข้ามาครับมาตื่นแล้วน้องเขาตื่นแล้ว
น้องเขาจะเล่นด้วยเหรอ นั่นไง น้องถึงเวลาแล้ว ท่านผู้ชมดูสิ ผมเป็นชู
ไอ้บอกสงสัยพี่มากเลยพี่ผมกลัวพี่
เดี๋ยวผมขอหลบจากน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องรู้ว่าผมอยู่ไหน ไม่ให้ดูจ้ะน้องขี้โกง
ไปนั่งกับเฮียนะ ติดหวัดแน่
ฮะ เราฟันจากด้านหลังได้นะครับ เดี๋ยวเราจะฟันด้านโน้นไอ้มันฟันไม่ได้ครับท่านผู้ชม อุ้ยมัน เจอเราแล้ว มันเจอเราแล้ว มันเจอเราแล้ว yes ท่านผู้ชมเราฆ่าได้แล้ว น้องผมหัวเราะอย่างเมามันเลยนะครับ โอเคน้องผมไปเล่นตรงโน้นแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกัน ดูไปว่าใครจะได้เป็น โอ้น้องผมได้เป็นนะครับท่านผู้ชม น่ากลัวมาก น่ากลัว น่ากลัว เดี๋ยวขอหลบก่อน ท่านผู้ชมผมระแวงมากเลยนะ
ถ่ายรูปอะไร
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วท่านผู้ชม นี่แม่นนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดี พูดอะไรท่านผู้ชัน เดี๋ยวท่านเสีย มันอยู่ไหนเนี่ย น้องผมหาย หายไปอยู่ไหนแล้ว คือว่าน้องผม เอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นน้องนะ เฮ้ยท่านผู้ชม ไอ้เราตก เอามันตก เอา ผมรู้สึกว่าเราโดน เอา เราตาย เฮ้ยมันตีจากด้านล่างกว่าเราครับท่านผู้ชม โธ่ อยากให้คนอื่นเข้ามาเล่นด้วยอ่ะ ผม
โอ้ยนะ มีไฟกินไป เราสองคนนั้นไม่รู้ว่าอยู่ไหน อยู่นี้
ท่านผู้ชม โอ้ย มันตายตามนะครับ แต่เราก็แพ้เขาอยู่ดี โอ้ ท่านผู้ชมผมอุตส่าห์เงียบไว้เพื่อไอ้นั่น เพื่อไม่ให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีสมาธินั่นแหละ ตรงนี้แหละ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป โอเค
เยอะวีส
นี่ไง ยิงหัวแตกครับท่านผู้ชม เอ้า อะไรเนี่ย <laughs> ท่านผู้ชมดูดิมันฆ่าผมง่ายมาก
คนอ้วนใช้เวลา
ผมจะฆ่ามันให้ได้นะ
ในการเอาหัวเกียร์เหล่านี้ออกจากรถยนต์จากนั้นเขาก็ไปหาเจ้าของโรงงานเพื่อตกลงราคา
ดูดิผมกลายเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ ทุเรศอ่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะราคา
ถึงเวลาล้างแค้นแล้วครับท่านผู้ชม
สำหรับแต่ละหัวเกียร์เขาขอสองดอลลาร์เมื่ออ้วนดูแลหัวเกียร์แล้ว ถ้าตามราคาที่ให้ไว้ แล้วฉันจะสูญเสียครั้งใหญ่เขาดึงมีดยาว400 เมตรออกมา
ผมจะไปไล่ ฆ่ามัน
ลดราคาครึ่งหนึ่ง
ไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามัน
เขาลงเอยด้วยการซื้อหัวเกียร์ทั้งหมดในราคา
ฉันจะกินเนื้อมัน
250 ดอลลาร์ต่อพอโตรีบเอาสูตรแอรถตีนำภายในออกอย่างรวดเร็ว
เราจะไปฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม
เนื่องจากราคาของแอร์รถตีนมอในภูมิภาคอยู่ที่ระดับสูงต่อเดือน เขาไปร้านซ่อมรถของเพื่อน อยากยืมเครื่องมือเอาแอร์รถตีนมอ
ฆ่าฆ่าฆ่า เห็นไหมท่านผู้ชมผมฆ่ามันได้ง่ายดายมาก
ไปก็ได้แอร์รถตีนมอ
แค่นี้ผมก็จะชนะ
ยาว 7 ครั้ง
เหรอ
เจ็บไปกี่ร้อย
แค่นี้แหละ
อ้วนตกใจความคิดสองคนใช้เวลาทั้งวัน ในที่สุดก็ได้แอร์
yes โอ้ ผมเกลียดอ่ะ
ป้าอ้วนจะต้องเอา
เป็นอย่างนี้
นี้ไปที่โรงงาน งานสุดท้ายโลกลับจะใช้วิธีหาสารเคมีเพื่อแยกโลหะอื่นๆออกจากแท่งทองคำขาวผงสีเทาที่เหลือเรียกมันว่าสปอนโฟหลังจากได้รับแอร์รถตีนามอ
ท่านผู้ชมผมกลัวมาก
แท่งแอร์รถตีนามอกองหนึ่งให้ผงแอร์รถตีนามอเพียงเล็กน้อย
เอ้า ยิงหัวมันไม่โดนเหรอท่านผู้ชมตอนแรกนึกว่าจะตายเหรอ
ร้านทอง นี้ต้องละลายเพื่อให้ได้แอร์รถตีนามอแท้ความร้อนแอร์รถตีนามอที่อุณหภูมิสูงจะเปิดแอร์รถตีนาม
โอ้ ท่านผู้ชมผมสู้มันไม่ได้อ่ะดูดิ
เอียนคนอ้วนมองแอร์รถตีนามอต่อหน้าต่อตา กังวลมากในใจฉันต้องทำงานกลางแดดเพื่อให้ได้หัวเกียร์เหล่านี้
โอ้โห
แต่ตั้งแต่ตกแบบนี้ มันทำให้มันมีประโยชน์จริงๆผ่านการทดสอบแอร์รถตีนามอชิ้นนี้หนัก
หนีก่อนท่านผู้ชม ก่อนมารู้
30 กรัมและมีระดับความบริสุทธิ์ 99% ฟังที่นี่คนอ้วนในใจเบ่งบานในราคาแอร์รถตีนามอปัจจุบัน จากนั้นเขาก็สามารถสร้างรายได้ 1,450 ดูจำนวนนี้อ้วนบ่น
ท่านผู้ชมครับผมกลัว
ดีใจสุดๆสมใจจินตนาการจริงๆแม้จะไม่มาก แต่สุดท้ายการทำงาน
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแล้วไม่รู้ด้วยว่าอาชีพ
เอ้า มันตีผมทางด้านหลังเหรอ
พอเริ่มมีการ draft งานเกิด
โอ้ยท่านผู้ชมดูดิ คนแค่นี้เองอ่ะ
ต้อง draft
ไอ้เชี่ยเยอะ
draft
น้องผมไอคิวเยอะครับท่านผู้ชม
พี่ก็
รอบนี้แหละผมไอคิวเยอะมั่ง
ตั้งแต่
มันอยู่ไหนนะ ลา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  ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ตุ๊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 ลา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  ลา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  เราจะไปตามหามันนะครับท่านผู้ชม
พื้นก็ทาได้แล้วมันเก็บสะอาดแล้วพื้นก็ทาได้
โอเค มันหายไปไหนแล้วนะ
ไม่รีบทาพื้นเพราะเดี๋ยวจะได้โปะเข้า
โอเคผมเจอมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
เราเคยคิดว่าขี้เกียจทำกัน เกียจแต่ว่าโอเคเว้ยแต่พอเข้า
ผมไม่อยากตายอ่ะมาไกลนะครับท่านผู้ชม
แล้วใครตัด
Yes ท่านผู้ชมผมฆ่ามันได้โดยตอนมันอยู่นิ่งๆด้วยนกแก้วนั่นเองนกแก้วเป็นตัวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็คล้ายๆน้องนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าผมเป็นสีฟ้า โอเคผมเกิดตรงนี้ได้โอเคจัดได้
อะไรเงี้ยมันทำให้เราเจอความเป็นจริงบางอย่างเจอลูกค้า
โอเคครับท่านผู้ชมผมยิงหัวมันแตก
เริ่มรู้สึกไม่ค่อยอยากทำเพราะลูกค้าเขาจ่ายเงินเขาอยากได้ที่เราต้องการ เวลาเราเจอหน้าไซต์งานจริงเราก็จะเจอ
โดนจริง
พี่เก่งจะน้อง
พี่เราชิดกับแพงดิ
ไม่เดี๋ยวพี่ตาย พี่ไม่
พี่บอกว่าผมไม่สามารถเจาะทะลุได้
ไม่พี่เคยเจาะทะลุ
แต่วันนี้หนูเจาะทะลุไม่ได้ตัวห่างของมัน
โอ้ยท่านผู้ชม น้องผม เฮ้ยมีคนเข้ามาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเป็นส่วนหนึ่งของน้องแล้วก็ช่วย
วัว อ๋อกระปุก ที่เรากินไปหมดแล้ว
ท่านผู้ชมเราต้องฆ่ามันให้ได้ แล้วทำไมเราวิ่งทีไรเราหยุดตลอดเลย
พี่ตายเหรอ
ไม่ได้ตาย น้องช่วยหน่อยสิ ไอ้นี่มันเก่งกันซิกแซกจริงๆนะ
สวัสดี เราชื่อ เราเป็นนักร้องเป็น
<laughs> ฆ่าง่ายไหมครับท่านผู้ชม
เราเข้าวงการมาจากการประกวดร้องเพลงตอนที่อายุ 16 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ร้องเพลงยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะ
คนเข้ามาเยอะมาก
แต่ก็ชนะมาแบบงงๆตอนอายุ 18 เราก็มีเพลงแรกในชีวิตกับทาง
โอเคหมดแล้วครับท่านผู้ชม
GMM Grammy ชื่อเพลงว่า Wink ตอนนั้นคนก็เลยเรียกเราติดปากว่า
ตดเหม็นมากเลย
พี่ไม่ได้เป็นน้อง
ช่อง Wink เราก็มีเพลงอยู่เรื่อยๆนะ
อะไรอ่ะ
แต่ว่า
อ้าวน้องยังอยู่เหรอ
มันก็ไม่ดังสักที อยู่ในวงการบันเทิงมาก็นานเหมือนกันนะ แล้วก็ทำมาเกือบทุกอย่างเลย เป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกร ทำมาหมดแล้วอะแล้วพอในไทยเริ่มมี cover เป็นงาน
พี่ตายเหรอ
ไม่ตาย
ไปไปมาๆเราก็เริ่มเบื่อการ cover ก็เลยเปลี่ยนจากคลิปร้องมาเป็นไลฟ์สไตล์แทนจนมีคลิป
ขอสอบลูก
โอ้มันรีลูกกระสุนนะครับท่านผู้ชม จะจบคลิปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฉันจะจบคลิป ไม่ให้แกเล่นต่อฮ่าฮ่า วันนี้มีคนแค่2 คนเองเหรอ
เดี๋ยวพี่ว่าชายกับเธอไปแล้ว
และน้องอยู่ไหนล่ะ
ไปหาผู้ชายของเราดีกว่า ไปดีกว่าเฮ้ยช่วยด้วย
ว่าไง
ไม่เคยตามหลังดูอ่ะ
ไม่ให้ยิงจ้ะไม่ให้ยิงจ้ะ อ้าวตายครับท่านผู้ชมตายแทนตายตามน้อง โอเคครับท่านผู้ชมเราเกิดแล้วเราจะไปฆ่าคนนั้นกัน <laughs> ฆ่าง่ายนะเนี่ย
ไหว
ฆ่าง่ายมากฆ่าง่ายฆ่าง่ายฆ่าง่ายมาก ฆ่าง่ายมาก ฆ่าง่าย
ไอ้ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
ไม่พี่ไม่ได้เป็นหรอกไอ้ตีตูดเลย
ฉันไม่ได้เป็น ฉันไม่ได้เป็น
พี่ต้องอยู่ด้านบน
ช่วยพี่ด้วย
อะไร ตายไปดิ
เดี๋ยวผมจะลัก ยิงนะครับ ซุ่มยิงอยู่ตรงนี้แหละเอาน้องผมโดนแล้วนะครับท่านผู้ชม
อย่าลวง
ตายตามด้วย
นี่มันตายแล้ว
ผมกลัวมากครับท่านผู้ชม
วิ่งนี่มีคนจะไปอ่ะ
กับน้องด้วยนั่นแหละ โอ้ยมันดีอย่างนี้ผมจะไปยังไงล่ะด้านล่างมันก็ดักอะ ผมก็ตายสิ
อีจับตีตูดเลย
โอ้โหฉันตัวเอง ท่านผู้ชมดูสิผมก็ตายอะ
ไม่ได้เป็นเพราะว่าหนูไม่เห็นชื่อใครเลย
ผมพี่ไม่ได้เป็นน้องอะไรเป็น
ไม่พี่ไม่เป็น เห็นชื่อ8 3 4 5เลย
พี่ชื่อ845เฮ้ยมันไปหาน้องแล้วอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ตีดูอ้าวตาย
เฮ้ยพี่ตายตามมาเลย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 
ตายด้วยอ่ะ
แกตายซะ
อันนี้อากาศหนาวมากอะทุกคนช่วยเขียนคอมเมนต์มาด้วย
แถวบ้านอากาศหนาวไหมตอนนี้ก็ร้อนขึ้นแล้วนะ
ตอนนี้ก็มีอากาศร้อนแต่ตอนนอนหนาวจะตาย
น้องผมหนาวตายมากเลยครับเปิดแอร์ทั้งคืนแต่ก็ต้องปิดผมหนาวกว่าน้องอีก น้องตายไหม
ตาย หนาว
พี่กลัวน้องตายอ่ะพี่ไม่อยากให้น้องฆ่าพี่
พี่เอาตุ๊กติ๊ก
ดูหลังให้พี่หน่อยนะ
กูดึกตายพี่มันไม่ตายอ่ะ
แล้วน้องตายไหม
ไม่ตาย
ตาย
ไม่ตายอยู่นี่
<laughs> นี่ไงน้องผมตาย
แต่มีคนอื่นตายแล้วนะมันจะไม่ได้ฆ่าพี่อ่ะ
พี่รู้แล้ว
พี่เพื่อนผมกำลังไปอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
เพื่อนเขาขึ้นไม่ได้แล้ว ไปสองคนกันเลยเพื่อน
<laughs> ตกไปคนหนึ่ง พี่ตายน้องตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้ท่านผู้ชมงั้นเราจบคลิปไปเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
ไม่เล่นแล้ว
เพื่อเป็นการ นั่นนะ เพื่อเป็นการทำคลิปต่อๆของพวกเราด้วยนะครับ ว้ายท่านผู้ชมมันมาแล้วเฮ้ย
พี่ตายเหรอ
เอาพี่ตาย
ตายอ่ะ